ราศีเมถุนงานดีมีลาภลอย การเงินคล่องตัว ความรักดีช่วยเหลือกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ วันนี้เรามาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ สัปดาห์นี้ก็คือช่วงวันที่ สามถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ท่านใดไม่ทราบ ก็ดูที่ช่วงวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณครับ เรามาดูสี่เรื่องนะครับ เรื่องของดวงวาสนา การงาน การเงิน และความรักครับ ก่อนเข้าเนื้อหากับผมขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีเมถุน พิมพ์คอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับว่าเมถุน งานเงินดี มีโชคลาภ เพื่อให้คุณรับความเป็นสิริมงคล ตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ เรามาดูดวงวาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาววาสนาของคุณนะครับ สัปดาห์นี้ดาวพระพุธยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ เรือนของโชคลาภ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมสมบูรณ์ครับ ก็ต้องบอกว่าวาสนาโดยรวมเนี่ยโดดโดดเด่นนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสได้รับลาภผลนะครับ โชคลาภด้วย ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็มีงานทำเป็นปกติแล้วยังมีโอกาสได้รับงานใหญ่ๆ งานพิเศษนะครับ ได้ทำแล้วได้เงินเป็นพิเศษด้วยนะครับ ใครทำการค้าขายก็ได้รับคำสั่งซื้อออเดอร์ใหญ่ๆมาเป็นลาภผลนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธก็ยังเป็นดาวเจริญพันธุของคุณด้วยนะครับ แปลว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับ ตั้งตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนวาสนาโดดเด่นนะครับ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใครที่อยากจะมุ่งมั่นทั้งตั้งใจนะครับ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนแล้วเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเงินทองเนี่ยให้เป็นเป็นบ้านก็ได้ เป็นรถ เป็นที่ดินก็ได้นะครับ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ทำงานทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ เพราะดาวได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ ทางนี้เรามาดูดาวพระอังคารนะครับ สัมพันธ์กับลัคนา ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนตนุนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและวลาภผลของคุณด้วยนะครับ คือดาววาสนาไปอยู่ที่เรือนลาภผลโชคลาภนะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนวาสนาก็ยังมาอยู่ที่เรือนลัคนาคนด้วยต้องบอกโดดเด่นเป็นสองเท่านะครับ ช่วงนี้ แต่ทางนี้ก็ดูนิดนึงนะครับ เรื่องของดาวพระอังคารก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับ แปลว่าเรื่องของโชคลาภลาภผลบางครั้งเนี่ยต้องมีการแข่งขันนะครับ มีการมีคู่แข่งขันหรือว่าวาสนาดีนะครับ มีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้าแล้วเป็นธรรมดาครับ มีมีคนคอยอิจฉาเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ทั้งนี้เรามาดูดาวสัมพันธ์กันก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนลาภะนะครับ เรือนโชคลาภลาภผลของคุณเนี่ยมีดาวพระราหูสถิต แล้วก็สถิตกับดาวพระศุกร์อีก สถิตร่วมกันกับดาวพระพุธอีกก็เป็นดาวพระพุธกับดาวพระราหูก็เป็นคู่ดาวอริกันนะครับ ก็แปลว่าเรื่องของโชคลาภลาภผลเนี่ยอาจมีเรื่องของความขัดแย้งนะครับ บางครั้ง แล้วก็ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะครับ ดูอ่านให้ดีให้รอบคอบนะครับ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็เป็นดาวคู่อริก็แปลว่าบางครั้งเนี่ย เอกสารสัญญาถ้าเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหรือการค้ำประกันนะกับคนเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดแล้วก็อาจจะถึงขั้นคดีความหรือฟ้องร้องกันได้เลยนะครับก็ขอให้คุณระมัดระวังเป็นพิเศษในส่วนของโชคลาภลาภผลหรือว่า เรื่องของการทำงานด้านเอกสารเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานช่วงนี้ก็ยังสถิตเข้มแข็งนะครับเป็นเกษตราธิบดีครับดาวงานเดิมก็ยังคงดีนะครับแล้วก็สถิตกับดาวพระอาทิตย์อีกก็เป็นคู่ดาวที่สนับสนุนเรื่องของอมีคนทั่วไปเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วมีความน่าเชื่อถือเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะครับ ส่วนผลตอบแทนจากการทำงานนะครับดูดาวพระอังคารช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนตัวคุณเองครับใครที่ทำธุรกิจกิจการร้านค้าส่วนตัวต้องบอกว่า ค้าขายดีมีกำไรแน่นอนนะครับเพราะว่าลาภะในที่นี้หมายถึงผลตอบแทนจากการทำงานนะครับ เป็นมีโอกาสได้รับ การสนับสนุนการอุดหนุนจากลูกค้านะครับลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่ด้วยนะครับ เรื่องของการติดต่อสื่อสารการสังคมการเข้ากับคนหมู่มากนะครับดูที่ดาวพระอาทิตย์ประกอบนะครับดาวเจริญสหชาติของคุณ สัปดาห์นี้ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะครับเรือนของการงานตำแหน่งเข้มแข็งเป็นอุจจาวิราชครับดังนั้นเรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากนะครับคุณโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับการทำงาน กับ เขาเรียกว่าการติดต่อสื่อสารการค้าทางไกลก็ได้นะครับช่วงนี้มีโอกาสค้าขายดีมีกำไรแน่นอนนะครับส่วนใครทำงานประจำน่ะงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากครับ งานเกี่ยวกับเอกสารงานประชาสัมพันธ์นะครับงานเครือข่าย รวมถึงการค้าขายออนไลน์ด้วยช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับงานใหม่ดูที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรือนลาภผลของคุณครับเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยดาวเข้มแข็งอีกครับก็มีโอกาสที่งานเดิมก็ดีมั่นคงอยู่แล้วเนี่ย มีความก้าวหน้างานใหม่หรือธุรกิจใหม่ที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับมีโอกาสทำได้นะครับทำได้อย่าง ราบรื่นและสำเร็จได้นะครับขอให้คุณ คิดแล้วลองลงมือทำดูนะครับใครที่มีความชอบมีงานอดิเรกอยู่เนี่ยลองเปลี่ยนให้เป็นความชอบและงานอดิเรกเนี่ยเป็น เป็นงานที่สามารถช่องทางรายได้ที่สองกิจการที่สามเนี่ยเพิ่มรายได้ให้กับคุณได้นะครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวช่วยเรือนกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้นะครับ สัปดาห์นี้มีการย้ายถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็ดูเราจะดูที่ดาวพระศุกร์ประกอบอีกครั้งหนึ่งครับเกี่ยวกับ สภาพคล่องเงินสดนะครับ โดยวันที่สามเมษายนดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับสถิตอยู่ที่เรือนสหชะช่วงนี้ก็ยังทำมาค้าคล่องอยู่นะครับใครทำธุรกิจกิจการร้านค้าก็ยังค้าขายได้ดีเป็นปกตินะครับมีเครดิตสามารถเจรจาค้าขายง่ายนะครับใครเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางก็ยังเจรจาค้าคล่องครับช่วงนี้ปิดการขายได้ง่ายอยู่ครับ สี่ถึงหก เมษายนนะครับดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณมาสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับ เป็นราชาโชค มีโชคความสำเร็จ โชคได้รับการช่วยเหลือได้รับ ความร่วมมือการหยิบยื่นจากคนทั่วไปแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้การเงินต้องบอกว่าโดดเด่นเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ สถิตที่เรือนพันธุก็หมายถึงมีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะครับ ใครที่ทำการค้าขายเนี่ยลองเปลี่ยนรูปแบบของการการขายดูนะครับ การติดต่อกับลูกค้านะครับ ปรับปรุงนะครับ มีโอกาสทำแล้วเจรจาค้าคล่องขึ้นนะครับ ทำยอดขายทำรายได้ที่ดีนะครับ คำว่าพันธุยังหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ ใครที่เป็นนายหน้าเป็น พ่อค้าคนกลางหรือเป็นนักขายนะช่วงนี้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะบ้านรถที่ดินก็มีโอกาส เจรจาค้าคล่องนะครับมีก็ใช้ช่วงวันที่ สี่ถึงหกเนี่ยเป็นวันดีนะครับ วันที่คุณโดดเด่นเรื่องของการ มีเครดิตในการเจรจาเนี่ยพยายามทำงานให้เต็มที่นะครับ เข้าหาลูกค้าแล้วมีโอกาสได้รับการสนับสนุนการอุดหนุนจากลูกค้าของคุณด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ หก เมษายนดาวย้ายอีกครั้งหนึ่งครับ มีผลวันที่ เจ็ด เจ็ด และ แปด เมษายนนะครับ เจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับ ช่วงนี้ก็ยัง ก็ยังพอทำได้นะครับ การเงินก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ ปุตตะยังหมายถึงสิ่งใหม่ๆด้วยนะ ใครที่อยากจะได้เริ่มลองสินค้าและบริการใหม่ก็สามารถเริ่มในช่วงนี้ได้เลยนะครับ เรื่องของการเพิ่มสินค้าตัวใหม่ หรือการเพิ่มบริการใหม่ๆนะครับ หรือว่ารวมถึงการเปิดกิจการแบบขยายสาขาเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะครับ เพราะดาวก็ยังสนับสนุนคุณอยู่นะครับ ต่อมาวันที่ เก้า เมษายนนะครับ ดาวช่วงการเงินคุณมาสถิตอยู่ที่เรือนอริ แล้วก็เป็นนิจในช่วงนี้ก็ ดาวการเงินอ่อนแอลงนะครับ ก็คือ จะมีรายจ่ายนะครับ รายจ่าย อริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหา ก็แปลว่าอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาบางอย่าง เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพระจันทร์ยังหมายถึงเรื่องของการดูแลสตรีเพศหรือว่าการดูแลด้วย ดังนั้นช่วงนี้ก็อาจมีรายจ่ายเพื่อเรื่องของ การดูแลเอาใจใส่ เพศผู้หญิง หรือคนในครอบครัวของเราเป็นพิเศษ หรือว่าถ้าเป็นการทำงานเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของ อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นรายจ่ายแฝงนะครับในการทำงานนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน คุณมีดาวพระพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองและคนรักนะครับ ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะครับ เป็นเกษตราธิบดี ดาวยังคงเข้มแข็งนะครับ ดังนั้นเรื่องของคนรักใครที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย ความรักก็ยังคงดีนะครับ มีการสนับสนุนเป็นความรักที่มั่นคง คอยช่วยเหลือกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ การเงินแล้วก็การงานด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดให้ดูที่ดาวพระศุกร์ประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ต้นสัปดาห์นะครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนลาภะเป็นอุดมเกณฑ์ครับ ดังนั้นโดยรวมเนี่ยของชาวลัคนาราศีเมถุน สัปดาห์นี้คุณยังคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับ มีเสน่ห์เรื่องของเมตตามหานิยมด้วยนะครับ สามารถ เข้ากับเพศตรงข้ามแล้วได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับใครที่สามารถบริหารเสน่ห์ได้นะครับสำหรับผู้ที่ยังโสดเนี่ยสามารถใช้ในการทำงานก็ได้นะครับมีโอกาสทำเจรจาค้าคล่องนะครับผ่านงานอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะเพศตรงข้ามครับ แล้วก็วันที่แปดเมษายนนะครับดาวพระศุกร์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งก็ส่งผลตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ก็ยังเข้มแข็งนะครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ที่เรือนวินาศ ฉะนั้นความหมายก็คือว่า เสน่ห์จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนผู้ที่ยังโสดเนี่ย จะได้รับการสนับสนุนการหนุนหลังนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับเขาจะช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นใครที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทก็สามารถ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าเจ้านายที่เป็นเพศตรงข้ามแล้วเขามักจะอุดหนุนหมายถึง หนุนหลังคุณเป็นพิเศษนะครับสนับสนุนแบบลับๆนะคำว่าวินาศครับส่วนการค้าการขายนะก็พยายามเจรจากับเพศตรงข้ามเขาจะอุดหนุนคุณเป็นพิเศษนะครับ สรุปดวงโดยรวมนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุน การงานดีแน่นอนนะครับมีโอกาสเห็นช่องทางรายได้เสริมนะครับการเงินก็ดีคล่องตัวครับความรักดีช่วยเหลือกันเป็นพิเศษนะครับ ท้ายนี้กับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีเมถุนพิมพ์คอมเมนต์มาว่า เมถุน งานเงินดี มีโชคลาภ และขอให้คุณมีงานที่ดีมีการเงินที่ดีมีโชคลาภรอคุณอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ